สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะกับแฟน YouTube ทุกท่านนะคะวันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกับรถคันนี้ค่ะเป็นรุ่น Limited ค่ะราคา 1,042,000 บาทค่ะแต่งยก 6 กันไปเลยค่ะนะคะข้างหน้าเราก็ใส่คานนะคะเสริมคานใส่กันชนหน้าเหล็กใส่แม็ก 20 นะคะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวตามส้มมาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะสกู๊ปด้านบนใส่เป็นสกู๊ปทรงสูงค่ะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะตัดกับสีดำด้านนะคะรูปม้ามัสแตงค่ะเราทำเป็นสีแดงแบบนี้หล่อๆให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสามารถเลือกได้นะคะว่าชอบลวดลายแบบไหนนะคะเราทำให้ได้หมดเลยค่ะกระจังด้านหน้านะคะเสริมความหล่อด้วยกระจังทรง Ranger Raptor ค่ะเป็นคำว่า Ford นะคะสีดำตัดขอบด้วยสีแดงค่ะเพิ่มไฟ3จุดนะคะเป็น LED 3 ดวงสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ใส่ชุดกันชนหน้าเหล็ก Hamer ค่ะปกป้องตัวรถได้ดีมากๆแข็งแรงสุดๆไปเลยนะคะใส่ห่วงลากจูงนะคะ2ห่วงนะคะแล้วก็คันนี้นะคะลูกค้าสั่งให้ใส่วินลากจูงด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะเป็นวินไฟฟ้านะคะมีตัวรีโมทนะคะใช้งานง่ายๆเลยนะคะมีสวิตช์ตรงด้านนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวส้มจะสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนของไฟนะคะก็อันนี้จะเป็นไฟหน้าเดิมนะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะโคมข้างในนะคะเป็นรุ่น Limited ค่ะพร้อมไฟกับ Daytime เนี่ยมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วเสริมความหล่อนะคะด้วยตัวข้อไฟค่ะข้อไฟเป็นสีดำนะคะ อักษรโลโก้เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของรถคันนี้กันนะคะคันนี้ส้มบอกไปแล้วนะคะว่ายกข้างล่างนะคะ6นิ้วกันไปเลยนะคะแผ่นปิดแข้งเป็นสีดำค่ะเสริมคานยูนิคอร์น Gen 3นะคะ แล้วเราเปลี่ยนอะไรกันไปอีกบ้างคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนี่ค่ะขาจับยึดเป็นสีแดงแบบนี้นะคะโช้ค ใส่เป็นของ Profender Monotube 2.0 นะคะตอนนี้เราปรับ strut ขึ้นไปเยอะเลยนะคะนี่ค่ะปรับ strut ขึ้นไปนะคะรวมทั้งหมดนะคะเราก็ใส่ยกไปถึง6นิ้วกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ เราใส่ตัวก้อนรองหัวโช้คเข้าไปด้วยนะคะอีก1นิ้วนะคะ ข้างล่าง strut ปรับ 5นะคะใส่ก้อนรองหัวโช้คอีก1นิ้วนะคะทั้งหมดก็เป็นยก6นะคะส่วนตัวนี้นะคะเป็นคอม้านะคะคอม้าตรงรุ่นนะคะเป็นของ Ford นั่นเองค่ะเวลาเราใส่ยก6นะคะเราก็ต้องเปลี่ยนคอม้านะคะเพื่อให้มารับกับชุดปีกนกแบบนี้ด้วยนะคะ ปีกนกใช้ปีกนกเดิมนะคะ ส่วนล้อแม็กค่ะใส่ขนาด20นิ้ว offset -24 ค่ะแม็กสีดำตัดขอบด้วยสีแดงหล่อๆแบบนี้ไปเลยค่ะยางนะคะก็ใส่เป็นยาง 35 นะคะ 12.5 R20 ค่ะ เป็นยาง MT นะคะ ดอกยางก็จะบ้างลึกๆใหญ่ๆประมาณนี้เลยค่ะ เหมาะกับสายรถออฟโรดนะคะ ลูกค้าใช้งานขับ 4 นะคะ ขับลุยได้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูมิติด้านข้างตัวรถนะคะ คันนี้ใส่ล้อแม็กนะคะ ขนาด 20 นิ้ว ออฟเซ็ตนะคะ ลบ 24 นะคะ ก็จะพอดีกับคิ้วเลยนะ คิ้วล้อเราใส่เป็นคิ้วล้อ 9 นิ้วนะคะ แบบหมุดค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ปกป้องตัวรถได้ดีมากๆเลยนะคะ เข้ากับชุดเซ็ตของกันชนหน้า Hamer เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะคะ ว่าเราใส่เพิ่มอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ รถเดิมรุ่น Limited นะคะ ตัวครอบแก้มข้างกระจกข้างนะคะ แล้วก็มือจับเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Limited อยู่ด้านข้างตัวรถด้วยค่ะ ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีตัวราวหลังคากันสาดนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือจับค่ะสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีลายให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ บันไดข้างเดิมถอดออกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นบันได TWI แบบนี้ค่ะ สติกเกอร์ 4x4 นะคะ มาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ ด้านหลังค่ะ เสริมความหล่อด้วยสติกเกอร์ลายโคลนสัตว์โคลนแบบนี้นะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าชอบลายแบบไหน มีคำว่า Limited อยู่ด้านท้ายด้วย กันชนท้ายนะคะ เสริมกันชนท้ายเป็นเหล็กนะคะ ของงาน GDD นะคะ เป็นเหล็กสีดำนะคะ แล้วก็เพิ่มห่วงนะคะ สีแดงแล้วก็ปักนกแก้วแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยค่ะ ชอบแบบไหนสามารถสั่งได้เลยนะคะ เซ็นเซอร์เดิมเราติดกลับเข้าไปให้คุณลูกค้านะคะ สามารถใช้งานได้จริงได้ปกติเลยนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ ก็มาจาก โรงงานเรียบร้อยอยู่แล้ว เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยค่ะ เป็นกล้องตรงโลโก้นี้นะคะ ภาพก็จะขึ้นที่หน้าจอเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างของเขากันต่อนะคะ คันนี้นะคะ ช่วงล่างก็จะใส่เป็นตัวโช้คนะคะ Profender นะคะ Monotube 2.0 นะคะ แล้วก็ใส่ก้อนรองด้านซ้ายนะคะ ที่ลูกค้ามองเห็นอยู่นะคะ ตรงนี้ยกไปนะคะ 6 นิ้วนะคะ หน้า 6 หลัง 6 เลย ระบบช่วงล่างนะคะ ก็จะเป็นระบบแหนบซ้อนนะคะ โช้คอัพก็ติดตั้งแบบไขว้เหมือนเดิมนะคะ ชัดซีชิ้นเดียวค่ะ ขึ้นรูปนะคะ ก็จะแข็งแรงมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อนะคะ เดี๋ยวส้มจะสาธิตนะคะ ตัวฝาเปิดท้ายไฟฟ้าให้ดูนะคะ จะมีกุญแจหลายดอกมากๆเลยค่ะทุกคน <laughs> อันนี้เป็นกุญแจเปิดฝาท้ายนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งให้ติดตัวฝาท้ายนะคะ เพิ่มเติมเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ตากล้องช่วย เดี๋ยวเราปลดล็อกรถก่อนนะคะ ปลดล็อกรถปุ๊บนะคะ แล้วก็เปิดฝาท้ายตัวนี้ออกมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว roller ไฟฟ้านะคะของเจ้ารุ่นซีรีส์ Hamer นะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าสามารถจะใช้งานง่าย ๆเลยค่ะ อันนี้เปิดรถนะคะ เปิดฝาท้ายแล้วก็กดเลยค่ะ1ครั้ง ฝาก็สไลด์แบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟนะคะ ข้างในนะคะ สมมุติว่าเวลาลูกค้าต้องการจะหยิบสัมภาระนะคะ ก็จะมีไฟ LED ด้านหลังด้วยค่ะ ปิดทำยังไงคะ ปิดก็ใช้งานง่าย ๆ เลย กดปุ่มเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้กดลูกศรลงมาค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใช้งานง่าย smooth มาก ๆ นะคะ ด้านข้างก็จะมีพวกท่อรางน้ำเนี่ยค่ะ เวลาที่น้ำระบายนะคะแล้วก็จะมีให้ด้วยนะคะ ครบเรียบร้อยเลย เดี๋ยวส้มจะพาไปดูด้านหน้าของตัวรถกันต่อนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกกันไปแล้วก็คือว่าจะมีวินลากจูงด้านหน้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตวินลากจูงด้านหน้ากันค่ะ ว่าใช้งานกันอย่างไรนะคะ เชิญเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีตัวรีโมทนะคะ เป็นวินลากจูงสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะติดตั้งวินลากจูงนะคะ เพื่อลากรถเราหรือรถคนอื่นนะคะ ให้ หลบจากอุปสรรคได้นะคะ วิธีการใช้งานก็นี่ค่ะ กดปุ่ม on ตัวนี้สีแดงนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์ on ตัวนี้ค่ะ จะมีปุ่มตรงนี้อยู่นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ใช้งานง่าย ๆเลย กด out นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะผ่อนออกมานะคะ เราก็จะสามารถนะคะ ปล่อยออกมาได้เลย ปล่อยสายนี่ค่ะ ปล่อยสายตัวนี้ลากได้เลยนะคะ ก็มาเกี่ยวกับสิ่งของหรือสัมภาระสมมติส้มเป็นต้นไม้ <laughs> เราก็คล้องแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเจ้าตัววินเนี่ยให้มันลากนะคะ สมมุติว่าเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ ต้นไม้อยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็กดตัวนี้ให้มันout in นะคะ เนี่ยมันก็จะลากเราเข้าไปเห็นไหมคะ สาธิตได้เห็นภาพไหมคะทุกคน <laughs> อยากสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็จะใช้งานกันแบบนี้ค่ะ ง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานค่ะ นี่ค่ะ เราก็คล้องเกี่ยวนะคะ มีที่เก็บแบบนี้ค่ะ ใช้งานง่าย ๆเลยนี่ค่ะ ก็จะล็อกกระชับนะคะ ตัวแผ่นป้ายทะเบียนก็สามารถจะกดกระดกได้แบบนี้ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะจะออกรถนะคะ กระบะฟอร์ดนะคะ แต่งแบบเต็มๆแบบนี้หล่อๆแบบนี้ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามส้มจี๊ดได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของ Limited กันต่อเลยนะคะ ว่าข้างในเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะคะออปชันฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังค่ะ นี่กว้างนั่งสบายมากๆนะคะ นั่งกันได้ 4-5 คนเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆค่ะ บุหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ มีที่เกี่ยวของด้านบนนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นมือจับนะคะ ใช้เสร็จพับเก็บด้านบนค่ะแผงข้างเป็นหนังเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังชาร์จไฟได้นะคะ ที่นั่งด้านหลังนะคะ ถ้าลูกค้าสามารถจะสอดเท้าเข้าไปใต้ที่นั่งได้นะคะทำให้เข่าเนี่ยเราไม่ชันนะคะ ตัวนี้ตัวเบาะก็โค้งแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเวลาที่เราจะเปิดรถนะคะ ใช้งานง่าย ๆเลย สมมุติถ้าลูกค้าเนี่ยนะคะ ต้องการจะเปิดรถใช่ไหมคะ เราแค่มีกุญแจนะคะ อันนี้อยู่กับตัวเรานะคะปลดล็อกรถล็อกรถนะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ แค่มีกุญแจอยู่กับตัวก็พอค่ะ เราสอดมือนะคะ เราสอดมือก็จะเป็นการ ปลดล็อกนะคะ เรากดตัวนี้ก็จะเป็นล็อกรถนะคะ จะได้ยินเสียงดังแกรกนะคะ อันนี้ส้มไม่ได้กดรีโมทนะคะ แค่สอดมือเฉยๆรถปลดล็อกให้เราแล้วค่ะ ใช้งานง่ายๆมากเลยนะคะ กรณีที่เราจะขนของหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราไม่สะดวกที่หยิบกุญแจก็ใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวรถกันต่อนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ จากโรงงานสามารถจะปรับระดับนะคะ ความสูงต่ำได้นะคะ ปรับพนังเอนเดินหน้าถอยหลังได้ค่ะ เบาะหนังจากโรงงานสีดำแบบนี้ค่ะ ภายในนะคะหรูหรามากๆค่ะ หน้าจอนะคะ สัมผัสซิงค์3ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบแอร์ให้แบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะคะ หน้าจอระบบปฏิบัติการ Sync 3ก็จะมีตัว สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มีระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัติให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ ชุดเกียร์นะคะ ก็เป็นชุดเกียร์ 10 สปีดค่ะ สามารถเพิ่มและลดเกียร์ได้จากหัวเกียร์เลยนะคะ มีระบบช่วยลงเขาอัตโนมัตินะคะ ใช้งานง่ายๆเลยเพียงกดปุ่มเท่านั้นเองนะคะ มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ เป็นแบบพาร์ทไทม์ค่ะ ขับ 2 ขับ 4 ขับ 4 ความเร็วต่ำนะคะ ขับ 4 ความเร็วต่ำคุณลูกค้าต้องจอดรถแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์นะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็ได้เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะ ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้านะคะ เป็นระบบ e-part นะคะ พร้อม multi function ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ cruise control และจำกัดความเร็วนะคะ มาให้กับคุณลูกค้าครบเลยค่ะ สามารถตั้งเซตค่าได้ตอนที่คุณลูกค้าขับขี่เลยนะคะ ด้านซ้ายก็จะมีฟังก์ชันนะคะ รับโทรศัพท์วางสายบนพวงมาลัยค่ะ สั่งงานด้วยเสียงนะคะ มีฟังก์ชันมาให้ครบเลย ระบบไฟนะคะ ก็จะอยู่ด้านขวามือของพวงมาลัยนี่ค่ะ ก็จะใช้วิธีการหมุนแบบนี้นะคะ ไฟหรี่นะคะ ไฟใหญ่แล้วก็ไฟหน้าออโต้ คุณลูกค้าสามารถตั้งไฟหน้าออโต้ได้นะคะ เวลาที่เราลงอุโมงค์หรือฟ้ามืดนะคะ ลูกค้าก็สามารถจะ ไฟหน้าเนี่ยก็จะเปิดให้ลูกค้าเองอัตโนมัติเลยค่ะ ส่วนไฟหน้าก็สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้นะคะ ใช้วิธีการบิดหมุนได้แบบนี้ง่าย ๆ เลยค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟส่องหลัง และตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวฝาท้ายนะคะ Hammer นะคะ เป็น roller lid ไฟฟ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ หน้าจอก็จะได้เป็นหน้าจอนะคะ เป็นแบบแยกนะคะ หน้าจอ2หน้าจอแบบนี้เลยค่ะ เป็นภาษาไทยนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะจะออกรถนะคะ รุ่น Limited แบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,042,000 บาทนะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้สามารถโทรเข้ามาหาส้มจี๊ดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0922599346 นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง YouTube ของส้มจี๊ดให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ